ต่อไปขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นตอนการดำเนินงานก็หมายถึง เราต้องกำหนดนะนักศึกษาต้องกำหนดขั้นตอนในการที่ไปทำ case study ในครั้งนี้ ให้ครบตั้งแต่เริ่มต้นจนสุดท้ายสรุปแล้วเขียนรายงาน อาจารย์ยกตัวอย่างไว้ให้ในข้อที่หกนะครับ เช่นเลือกกรณีศึกษาเก็บข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลเขียนรายงาน อย่างนี้เป็นต้น หรือนักศึกษาอาจจะเก็บข้อมูลก็คือ ก็คือการลงพื้นที่ เก็บข้อมูลก็คือการลงพื้นที่ เพราะนักศึกษาก็ลองเรียบเรียงเป็นหัวข้อตั้งแต่หนึ่ง ไล่ลำดับนะว่าทำอะไรก่อนหลังไล่ลำดับหนึ่งสองสามสี่ห้าจนจบคือจบที่เขียนรายงาน หรือสรุปเป็นเอกสารขึ้นมา
พิมพ์หรือเขียนอาจารย์
อะ
ต้องพิมพ์หรือเขียนคะ
พิมพ์หรือเขียน ถ้าพิมพ์มาอาจารย์ก็จะ
ถ้าพิมพ์มาจ้างคนเขียนจ้างคนพิมพ์ได้
สาธุ ได้ได้ หรือว่าถ้าลายมือพออ่านได้ ก็ไม่ต้องไปจ้างเขาก็ส่งมา เอาใจเขามาใส่ใจเรา เอออย่าคิดแบบ กูเขียนไปยุ่งๆอย่างนี้ดีแล้วอาจารย์จะได้อ่านไม่ออก แกขี้เกียจเดี๋ยวแกก็ให้ให้แกก็อาจารย์ก็เดี๋ยวแกให้ให้เอง
เป็นเป็นเขียนหน้าจอ เป็นเขียนตัวใหญ่
เออนะเขียนก็ได้ครับพิมพ์ก็ได้ แต่ถ้าพิมพ์ก็เป็นบุญกุศลกับอาจารย์ที่มานั่งอ่าน เพราะอาจารย์ต้องอ่านห้าหกร้อยฉบับของทั้งประเทศอ่ะ
โอ้
เออ
งั้นแปลว่าอาจารย์ชอบให้พิมพ์มากกว่า
ชอบไม่พิมพ์ตอนนี้ชอบไม่พิมพ์
ค่ะ
อืม นะโอ
เดี๋ยวต้องต้องรบกวนอาจารย์สุรศักดิ์สอนพิมพ์ในโทรศัพท์เนี่ยแล้วเราปริ้นนะปริ้น
พิมพ์ในโทรศัพท์เลยเนี่ย
อย่างนี้เป็น เขียนเสร็จก็อ่านใส่เนี่ยอ่าน ใส่หน้าจอนะ
ซื้อแบบนู้นดิ
เอ
อ๋อ
อ
ซื้อแบบ
โอ้ยอาจารย์นั้นต้องพูดให้ชัดเลยนะมันพิมพ์ผิดนะ
เออเออพิมพ์เราก็มาไล่ที ไล่ที นะครับ หรือบางคนก็มีปัญหาเหมือนกันเดี๋ยวก็พูดตอนหลังก็คือบางคนนี่เขียนไม่เป็น แต่ให้พูดนี่พูดได้เป็นวันเป็นคืน ก็พูดบันทึกเสียงไว้แล้วพูดและบันทึกเสียงไว้ แล้วค่อยถอดเทปออกมาแล้วก็มาไกล่เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยนิดหน่อยก็ส่งได้ จะได้ไม่มีปัญหาว่าเขียนไม่เป็น เขียนนี่มันยากเพราะว่ามันเขาเรียกมันเป็นลำดับสุดท้ายของการเรียน ฟังพูดอ่านแล้วเขียนเห็นไหม ต้องฟังก่อนแล้วถึงจะพูดเป็น อ่านก่อนแล้วถึงจะเขียนเป็น ที่บางคนก็เขียนไม่เป็น ผมอยากแนะนำเทคนิคง่ายๆก็คือ พูดอย่างไรก็เขียนอย่างนั้นได้ไหม วิธีการก็คือพูดใส่โทรศัพท์นี่แหละ แล้ว พิมพ์ออกมา แล้วมาดูวรรคตอนมาดูประโยคประธานกริยานิดหน่อย ก็เป็นงานเขียนแล้วครับ เราไม่ได้สตริกการเขียนว่าถูกต้องตามหลักภาษาไทย เพราะมันเป็นปีแรกแต่ถ้าปีที่สองนี่เราก็เริ่มดูไว้มากขึ้น ตอนนี้เขียนให้เป็นเรื่องเป็นราวก่อนก็แล้วกัน เขียนให้เป็นเรื่องเป็นราวก่อน นะครับ ทีนี้พอเห็นขั้นตอนการดำเนินงานตั้งแต่หนึ่งจนจบแล้วเนี่ย ท่านก็เอามาจัดทำแผน หมายถึงว่าอย่างนี้ครับ หมายถึงว่าเอาขั้นตอนการดำเนินงานนะครับ ตั้งแต่ขั้นหนึ่งสองสามสี่ มาใส่วันวอเวลานอลงไป นะส่งวันวอเวลานอ คือ ทำตารางขึ้นมาแล้วบอกว่า เลือกกรณีศึกษา เดือนไหน เก็บข้อมูลเดือนไหน วิเคราะห์เดือนไหน เขียนรายงานเดือนไหน ใส่เป็นแผนออกมา แผนก็คือเอากิจกรรมมา มากำกับด้วยวันเวลาว่าจะศึกษามันเมื่อไหร่อย่างไร เพราะการวางแผนจริงต้อง สอดคล้องกับเวลาในเทอมนี้ เช่นสัปดาห์แรกคือสัปดาห์นี้ เราจะเลือกกรณีศึกษาได้แล้ว สัปดาห์หน้าลงเก็บข้อมูลเลย อย่างนี้เป็นต้น เพราะคุณจะบอกเดือนที่หนึ่งทำอันนี้เดือนที่สองทำอันนี้สำหรับเทอมนี้ไม่ได้ เพราะสัปดาห์ต้องแบ่งว่าเดือนที่หนึ่งสัปดาห์ที่หนึ่งสัปดาห์ที่สองสัปดาห์ที่สาม เพราะแผนก็เลยเอากิจกรรมที่มีสี่ห้าขั้นตอนเนี่ยตั้งแต่เลือกกรณีศึกษาจนถึงเขียนรายงานมาตั้งครับ แล้ววันวอเวลานอวันสัปดาห์ไหนทำอะไรสัปดาห์ไหนทำอะไรสัปดาห์ไหนทำอะไร เรามีแปดสัปดาห์ ก็เขียนหนึ่งถึงแปดสัปดาห์ เอ้ยไม่ใช่ห้า กี่สัปดาห์เดี๋ยวนะวิชานี้กี่สัปดาห์
แปด
แปดเนาะ
สัปดาห์ที่เก้าสอบ
เก้าสอบแปดสัปดาห์ ต้องวางแผนเป็นสัปดาห์ แต่ถ้าเป็นงานวิจัยทั่วไปเขาวางแผนเป็นเดือน เดือนไหนไปทำอะไร
ก็ อาทิตย์หน้าก็ไม่ต้องลาเรียนแล้วใช่ไหมอาจารย์
เออเดี๋ยวพ่อพูดพรุ่งนี้เนาะ
มานี่เลย
ก็พูดพรุ่งนี้อาทิตย์หน้า เพราะว่าอะไรเพราะไม่รู้พรุ่งนี้สร้างเครื่องมือเสร็จไหม ถ้าสร้างเครื่องมือไม่เสร็จอาจารย์ก็ไม่กล้าปล่อยลงไปหมู่บ้านถูกไหมก็บอกแล้วเดี๋ยวไปเห็นไก่ชนกันก็บันทึก ถ่ายหมดทุกอย่างที่เห็นในขวางหน้า นะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูพรุ่งนี้อีกทีว่าเครื่องมือเราเสร็จไหม นะถ้าเครื่องมือเสร็จอาทิตย์หน้าก็เว้นได้ เลย นะครับ
อืมดี
ทีนี้ข้อที่เจ็ดครับงบประมาณอันนี้ใส่ว่าโดยทั่วไปแล้วในการศึกษาเนี่ยมันจะมีงบประมาณ นักศึกษาก็ลองใส่ดูก็แล้วกันว่าต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ งบประมาณก็อาจจะแบ่งเป็นค่าใช้สอย เช่นค่าน้ำมันรถ ค่าอาหารค่าที่พักถ้ามี จะมีค่าตอบแทนให้ใครบ้างไหมเช่นเชิญวิทยากรมาให้เรา หรือคนเก็บข้อมูลคนที่ให้เราเราให้สัมภาษณ์ เฮ้ยคนที่เราไปสัมภาษณ์เขาเราจะ มีของฝากเข้าไปไหม ถ้าจำเป็นถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้อง หรือมีค่าวัสดุอุปกรณ์ต่างๆมีกระดาษมีปากกามี ที่บันทึกเสียงอะไรก็ไม่รู้นะก็ลองดูว่ามีเท่าไหร่อย่างไร สุดท้ายอันที่เก้าผลที่คาดว่าจะได้รับจากการศึกษา ศึกษาเสร็จแล้วคาดว่าจะได้รับอะไร เช่น สามารถ การเขียนผลที่คาดว่าจะได้รับเนี่ยส่วนมากเขาขึ้นต้นด้วยคำว่าสามารถหรือทราบก็ได้ทราบ หรือสามารถ เช่นสามารถค้นพบ กระบวนการ พัฒนาการประกอบการชุมชน หรือสามารถค้นพบขั้นตอน การ ก่อตั้งการประกอบการชุมชน สามารถค้นพบ การแก้ปัญหา คนว่างงานในชุมชน อะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวข้องกับที่เราศึกษา ตรงนี้ผลที่คาดว่าจะได้รับวัตถุประสงค์ก็เหมือนกันครับเราค่อยค่อยเกลี่ยหรือเขียนใหม่ อีกครั้งหนึ่งได้ หลังจากเราใกล้จะเสร็จงานเนี่ย เราก็เห็นภาพมันชัดขึ้นก็ ปรับเปลี่ยนได้ ปรับนะเขียนให้มัน มันมันตรงให้มากที่สุดได้ แต่ตอนแรกเรามือใหม่เราเขียนกว้างๆไปก่อน ให้เรารู้ ว่าเราจะไปทำอะไร แล้วค่อยๆปรับแต่ง ทั้งเก้าอย่างเนี่ยครับถือว่าเป็นเรื่องที่เราต้องวางแผนหรือจัดทำให้เสร็จก่อนที่จะลงไปภาคสนาม ก่อนที่จะลงไปภาคสนาม เพราะฉะนั้น อาจารย์ก็จะช่วยดู ในบางเรื่องที่มันไม่ได้มีในนี้ เช่นอะไรบ้างครับ เครื่องมือ ในนี้เขาไม่ได้เขียนเรื่องเครื่องมือ เครื่องมือก็หมายถึงว่า แบบสอบถามก็ดี แบบสัมภาษณ์ก็ดี เทคนิคต่างๆในการที่จะสัมภาษณ์ คำถามปลายเปิดปลายปิด อะไรเหล่านี้ครับ ที่ผมบอกว่า พรุ่งนี้เราถึงจะตอบได้ว่า วันอังคารหน้ามาเจอกันไหม เพราะถ้าพรุ่งนี้เราทำเครื่องมือครบถ้วน เราก็ลุยได้เลย วันอังคารหน้าก็ ลุยพื้นที่กันไม่ต้องเข้ามา ที่สถาบัน ที่พรุ่งนี้เราจะสร้างเครื่องมือ นะพรุ่งนี้จะสร้างเครื่องมือ ไปสัมภาษณ์อย่างไร ส่วนคืนนี้ คืนนี้นักศึกษาต้องไปทำในส่วนที่ตัวเองทำได้มาคุยกันพรุ่งนี้ก็คือหนึ่ง นักศึกษาต้องเลือกกรณีศึกษาให้ได้คืนนี้ นะ ว่าเลือกไปศึกษากับใครที่ไหน นะ ที่ถ้าเราไม่รู้เลย ก็ปรึกษาหารือ หนึ่งกับเพื่อน สองกับ ปราชญ์ชาวบ้านในชุมชนก็ได้ หรือข้าราชการด้านการเกษตรพัฒนาชุมชน ให้เขาชี้ให้ว่าตัวอย่างดีๆที่ประสบความสำเร็จมันอยู่ตรงไหนบ้าง นะ ที่ตรงกับที่เราต้องการ อย่าลืมนะครับเน้นว่าอย่าไปไกลเกินไป เพราะการไปไกลค่าใช้จ่ายมันจะเพิ่มขึ้น และเวลาต้องใช้มากขึ้น เอาที่มันใกล้เคียงกับเราไว้มากที่สุดนะครับ ถ้าไปเก็บข้อมูลและไม่สมบูรณ์เราก็กลับไปได้อีก จะได้ไม่ต้องเสียเวลาและค่าใช้จ่ายมากเกินไป ที่ถ้ายังนึกไม่ออกว่าเออนึกไม่ออกเลยมีใครบ้าง ก็ลองดูในชุมชนก่อน ถ้าเป็นญาติพี่น้องกันก็ยิ่งดีครับ เขารู้จักเราอยู่แล้วเขาเปิดเผยข้อมูลให้เราได้ แต่ถ้าเป็นคนที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย เลี่ยงไว้ก่อนครับอย่าเพิ่งไปศึกษา ถ้าอยากจะศึกษาก็หาคนที่รู้จักไปแนะนำตัวให้ ฝากฝังให้ว่าลูกหลานจะมาทำอะไร ข้อมูลก็จะได้ง่ายขึ้น นะครับ อย่าลืมนะครับการเลือก case study เราห้ามอย่างเดียวคือห้ามเลือกของตัวเอง บ้านเองยังไม่ให้ทำครับ ให้ไปทำบ้านเพื่อนก่อน เพราะเราต้องการเอาความรู้ ของคนอื่น มาพัฒนาศักยภาพของเราครับ นะ ข้อห้ามมีแค่นั้นนะครับ อย่างอื่นก็เลือกการตั้งชื่อเรื่องกำหนดคำถามวัตถุประสงค์ แผนขั้นตอนดำเนินงานอันนี้ คืนนี้เขียนเสร็จไหมครับเก้าข้อเนี่ย เสร็จเนาะไม่รู้ว่าต้องได้ร่างมาเออต้องได้ร่างมา เพราะพรุ่งนี้เราเอาแผนเหล่านี้ครับ เอาหัวข้อเหล่านี้มาสร้างเครื่องมือ นะครับ